นี่คือหมูแดดเดียวเฮาเนาะ นี่ สวยงามมาก ดูสิ ก็คือว่า คนแม่ปราได้กำไรหน่อยเดียว แล้วก็คนซื้อได้กำไร แม่ปราได้กำไรนิดเดียวก็โอเค เฮาก็เอาบ่หลาย แต่อย่างน้อยก็ 280 นี่ก็คือต้อง 5 โลขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ คือเฮาไปเฮ็ดขายนี่ ไปทอดขาย ถ้าผู้ใดไปทอดขายก็เก็งกำไรได้เด้อค่ะ มันแห้ง คือแม่ปราเอาส่ำนี้ กำไรบ่หลาย ก็กำลังสิเก็บไปให้เขา ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากได้หมูแดดเดียว แม่ปราไปขาย ก็เชิญเด้อค่ะเด้อ นี่คือสิเอาไปส่งเขาเจ้า เขาเจ้าก็เอาแทบทุกมื้อล่ะ แต่ว่าแม่ปราขอไปส่ง สองมื้อไปส่งทีหนึ่ง เพราะว่ามัน บางทีมันก็ปากซองเขาก็สั่งนำเนาะ เห็นแม่ปราเฮ็ดผู้เดียว มันก็เลย ก็เฮ็ดได้ทีละ 10 หรือประมาณ 20 โล โดยประมาณนี้แหละค่ะ สั่งเด้อค่ะเด้อ ลูกหลาน ถ้าผู้ใดอยากได้ก็คือสั่งแม่ปราได้เลย คือราคาโล 2 โลนี่แม่ปราเอาโลละ 300 เด้ คันเอา 5 โลขึ้นไป แม่ปราให้ 250 นี่คือการส่งให้ที่ว่าคนเอาไปทอดขายหรือเอาไปขายแดดเดียว ก็สิพอได้กำไรนำเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ คันซั้นแม่ปราขออนุญาตเก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บไปส่งเขาเจ้าก่อน มันสิสวยนะ เขาเจ้าโทรมาแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดอุดหนุนก็ทักมาหาแม่ปราเด้อค่ะเด้อ ทักมาได้เลยจ้ะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ